น้ำเมียคือเขา
อิหยังนี่ลูก เอาไว้เฮ็ดหยัง ไว้เดี๋ยวใส่เงิน <laughs> ของน้องอันนึงของหลานอันนึงบ่
อันนี้คือความในใจบ่ เออเว้าหยังมากกับลงจากของเบิดเพิ่นว่า
ว้าดคือใส่หลายคักแท้
เตะเขาตะโกเจ้าของเลย
เออ วันนี้น้องน้ำมนต์บ่ได้มานะคะพี่น้อง
ครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆฝากไว้ด้วยนะครับกับ
มาสองคนมีกา
ค่
ซิงเกิล
ฟิวแล้ว
ะ
ของแอนอรดีนะครับ
ก็ น้องแพรวาจ้าลู
ผู้สาวอายเก่งคืออย่างที่ช่อง YouTube แอนอรดี Official นะฮะไปโหลดมาฟังก็ได้หรือช่วยเขาไปเปิดฟังบ่อยๆที่ช่อง
ก มา มื้อนี้ใส่ขนตาบ่นั่น ใส่ขนตาบ่มื้อนี้
YouTube ของแอนอรดี Official นะครับแล้วก็มีผลงานเพลงหลายๆอย่างเราจะไปอัปเดตกันอยู่ที่ตรงนั้นนะ
เวลาไปยืนถ่ายญี่ปุ่น มันจังบ่เขียนทางหางเครื่อง
ใช่ค่ะ
ครับ
สวยเบ้อ
ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจร่วมไปถึงคิวงานการแสดงทางด้านแฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจด้วยนะคะติดตามให้กำลังแรงใจกันได้
คุณลำไย หนูคือบ่หลอกคุณลำไยลูก พร้อมแล้ว
ค่ะ
การมื้อนี้มาสุดครูตัวนี้
ขอบคุณค่ะ
อันไหนก่อน
พ่อกับแม่ก็ใส่สุดครู
ฮะ
ลูกชายสองคนก็ใส่สุดครู หอมแก้มกันแล้วทั้งนั้น
ท่านบ่หอมก็บ่แล้วเนาะ
คนหลายหลายพี่น้องคนหลายคัก บางหลายคนหลายบ่คักเต็มเลย
เอาจังสี่สังใหญ่ ขึ้นเมื่อบ้านจะไปหอมผัวเจ้าซะไป
คนหลายครับพี่น้องมื้อนี้ อันนี้น้อง
เดี๋ยวว่ากันก็แอน
กาฟิวกับน้องแพรว่า อันนี้น้องอีหยังนี่ คือตาโลแท้
พ่อใจร้ายได้เลย
แม่ ค่าจ้างวันนี้เดี๋ยวยกให้เธอหมดเลย
พร้อมแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้
อ้าว ปกติไม่ได้เก็บไปให้เหรอคะ
น้องแพรวาแล้วก็น้องกาฟิวด้วยค่ะ
เอาเสียงไปใส่จังหวะจังสัน
คนว่ายืนมึงพ่อกับแม่หยอกกัน
เสียงไว้ใต้หมอนเจ้าก็หาเห็นคือเขา
โอเค
ครับขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณความรู้สึก
ค่ะ
จอบมึงพ่อกับแม่หยอกกัน
ดีๆนะครับวันนี้อยากให้พี่น้องมีความสุขมองใดที่บ่เหมาะสมหรือบ่ถูกต้องอาจสิผิดหูผิดตาพี่น้องขอกราบประทานอภัยทุกสิ่งทุกอย่างบนเวทีหวังอยากให้พี่น้องได้มีรอยยิ้มและก็มีเสียงหัวเราะครับพ่อกันกับแอนในช่วงลำเรื่องตะกอนใส่พี่น้องผู้สิอยู่สอดแกงยกมือสูงๆเนี่ยจ้า
อึดอัดสุดบ่ลูก อึดอัดสุดบ่ อึดอัดสุดบ่ แน่นบ่
แฟนประจำผู้ติดตามอยู่ตลอดยกมือสูงๆแน่
แต่สั่ง แต่ขา
ผลงานใหม่ปีที่ 8 ของหมอลำใจเกินร้อยสืบห้อยตาว่าห้อยปูนำห้อยคู่ระเบียบวาทศิลป์ในรูปแบบรำเรื่องตะกอนน้องขอนแก่นสั่งสรรค์ศิลปินมาสืบทอดกันรุ่นสู่รุ่นปีนี้มีน้องใหม่อายุ 13 ปีเป็นพระเอกน้อย พี่น้องอยากเห็นบอ ผู้ใดครับ ฮะ เสียงประมือต้อนรับพระโอรสน้อยน้องกาฟิวใจเกินร้อยครับ
จะดีใจเนาะ